สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสุขูสุขคนครับผม เมื่อนี้ออกมาหน้าเนาะครับว่าสิมาเอาฟืนไหมครับผม ฟืนอยู่ทางไหนเนาะครับ อาดหน่อไม้ไหม มันคืองามครับครับเกิดอีกแล้วครับผม เกิดเป็นนอสั้นสิริสลาอีกแล้วครับพี่ครับผม อาด หน่อไม้เฮาไหม มันงามครับงามแน่แท้มีแต่น้อยใหญ่นี่ครับผมเบิ้งนี่ครับนี่มีแต่น้อยใหญ่ครับนี่ นี่ครับ มาเฮาไปเอาฟืนก่อนยังค่อยมาเอาหน่อไม้เนาะ พี่ครับ มาเฮาไปเอาฟืนก่อน ฟืนครับฟืนอยู่ทางพุ่น พี่แหละครับฟืน นี่ครับผมพอแล้ว นี่เอานี่ละเฮาเอา เก็บเอา เมื่อนี้ บรรยากาศลมแรงเหมือนจะมีฝนเนาะเอาเร็วๆเฮาเก็บเร็วๆเก็บเก็บเก็บ ปาดบัดนี้เก็บฟืน สองคนเฝ้าเก็บฟืนเด้อ ลมแห้งคักแห้งแน่บัดนี้ ลมแห้งคักแห้งแน่ตกลงสิลมบ่นี่ ตกลงกองเฮาสิลมบ่นี่
แล้วไป
<laughs>
แล้วก็ต่อไป
ลมเนาะ นี่เอาไปไหนเขาเอาใส่สอบเลย ไปนั่นละเอาใส่สอบเลย ได้มองพอดีวะนี่
ไว้
เอา เก็บเอา ถือไว้ถือไว้เพื่อนน่ะ ตอนนี้ลง แม่ตู่มาเฮ็ดไว้เอิ้น เอาเขาลงบ่ นอนสั่นสั่นลงสั่นลง เอามา ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ถือไว้ถือไว้
นั่นน่ะสอบอีกใบคือไอ้ตรงนี้ไง
มันเอามาใส่รถก็ได้คันเหลือ นี่
แค่นั้น
เพราะว่าทำนั้นไปเดี๋ยวห้องหอบไปขึ้นรถเลย
เอาไปใส่รถขึ้น
นี่นี่นี่ นี่เขาเอามาใส่รถนี่นี่ละ เออนี่ละเอามาใส่รถนี่ละเฮา รถเฮา
บอกว่าไปขอนั่ง
มานี่แล้วมานี่แล้ว เออนี่ละ ไปเดี๋ยวมาจับไว้มาจับไว้มาจับไว้มองนี่ หอบมาปุ๊บเราก็หันมาสิเด้อ เออเอา เอาประเด็น เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปหอบ เอาเลย ไปไปเนี่ย
ปล่อยมันนั่ง
นี่แหละ นั่งทับก็ได้ นี่บออยู่
ไปถึงไม่อีก
อ่ะฮะเนี่ย ที่นะ ขึ้นไปเลยเออนั่น แล้วก็มาเอาฟืนตัวบัดนี้ ดังไฟตัวฟืนไว้ดังไฟ เบิดแล้วเฮา บัดนี้เฮาก็บ่มีฟืนอ้อยเฮาก็มาหา ฟืนไปอ้อยไฟตัวบัดนี้ นี่แหละครับไม้อ้อยไฟ ไม้อ้อยไฟเฮา ไปแล้วบัดนี้ ไปไปเฮา ย่างไปตอนนี้ ลุกเลยลุกเลย เออไปเฮา เออไป อยู่เร็วไปอยู่เร็วไปอยู่เออละอยู่ไปบัดนี้ไป เออนั่นละเก่งมากเก่งมากไปเลยบัดนี้ ซอยกันทำมาหากินตัวเฮา ไป เดินไปเลย อยู่เอาเบงอึดอึด อึดเออเก่งเก่งมากเก่งมากไปเลยไปเลย โอ้มาหูจากควมเถอะน้องบัดนี้ ไปไปไปเฮา ไปเลย อยู่ไปเลยอยู่ไปเลย อยู่ไปเลย เดี๋ยวจะให้รางวัลเด้อ อยู่ไปเลยบัดนี้ มื้อนี้ก็ อากาศเฮ้ยเดี๋ยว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 ยังอยู่ทางนี้ยังอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ เมืองที่ละที เหยียบมะเขือแล้ว ยังอยู่มาทางนี้ไหมเอามันเอา เอาแล้วมาอยู่ต่อบัดนี้เอา โอ้ก็สิ อยู่มา เข้าป่าเข้าดงเนาะรถก็ได้ ไปบัดนี้ ปาดมะม่วงเฮาไหมเริ่มแก่แล้วเด้นี่ แล้วอีก จักน้อยก็สิสุกเลยเด้นี่ นี่ไหมหอยอ่อนต้นเอ็นเตียนอยู่ครับนี่ ไป อยู่ไปเลยเฮา อยู่ไปเลยนั่นละเก่งมากเอาขึ้นเอาเบงอึด เดี๋ยวออกทางพุ่นอยู่ไปพุ่นไหมพุ่นไหมไปหารถเฮาพุ่นไหมพุ่นไหม ไป เอาไปเอาอึดอึดเออจังสั่นละ อ่า นั่นละแก้ว สุดยอด เออละนี่คือรางวัลนะวันนี้รางวัลคนเก่ง อ่า เก่งมากนั่นละ รางวัลคนเก่งเนาะ ละมา เมื่อนี้ก็มาเอาฟืนนะครับไม้อ้อยไฟครับ นี่ครับผม บรรยากาศร่มเย็นสบายสบายครับเมื่อนี้ มาเร็วมามามาปลาปลาเฮากลับบ้านเถอะ สิกลับบ้าน หรือว่าสิไป วานป่าต่อเนาะครับบัดนี้ ดอกกระเจียวเป็นจังได มีบ่มีบ่ดอกกระเจียวมีบ่ ฮะ อ๋อ มีแต่ดอกแห้งบ่ อ่ะเอาอันนี้ไปเบิ่งไป เออ ปลาเฮาไปข้างล่างบัดนี้เฮาไปเอาปลา ปลา ยังไปข้างล่างเอ้าอันนี้ตกติ สาดเฮาตกตินี่ นี่ สาดเฮาตกเดี๋ยวเอาขึ้นเตียงไว้ก่อน เออเอาขึ้นเตียงไว้เรียบร้อยปลาเฮาบัดนี้ไปข้างล่าง ไปข้างล่างเฮาไปเอาปลาปะบัดนี้ ปลาบัดนี้เฮา เดินทางต่อ ลงไปข้างล่าง เริ่มมีฝนลิ้นแล้วนี่ เริ่มมีฝนลิ้นแล้ว เดินทางเฮ้าวันนี้ นี่แหละครับ บรรยากาศไร่นาสวนผสม ยามมื้อแลงเฮ้า ลมว่อยๆมีฝน ลินมาปล่อยๆเนาะครับผม นี่ครับ บรรยากาศไร่นาสวนผสมเฮ้า จักหน่อยเนาะครับ ต้นกล้วยเฮ้าก็สิงามตัวครับนี่ นี่ครับผม บ่ว่าต้นกล้วย ตะไคร้เฮ้าก็เริ่มงามแล้วเนาะครับนี่ครับ ยางพุ่มยางใหญ่เลยครับนี่ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ออกมาเอาฟืนเอาไม้อ้อยไฟครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ